เป็นอัมพฤกษ์เนี่ยเป็นมากี่ปีครับ
2 ปีค่ะ
2 ปีไอตอนที่เป็นอัมพฤกษ์เนี่ย คุณแม่อารีใช้ชีวิตยังไงครับคุณแม่ครับ
ก็มีคนมาดูแลค่ะ
มีคนมาดูแล
ต้องจ้างคนมาดูแล
เดินไปไหนมาไหนแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ก็คือนอนอยู่บนเตียง
นอนติดเตียงค่ะ
นอนติดเตียงอย่างเดียว
ค่ะ
2 ปี
ค่ะ
และช่วงนอนติดเตียง2 ปีเนี่ยรักษาตัวเองมายังไงครับคุณแม่ครับ กินยาหมอไหม
กินยาหมอค่ะ
ก็คือรักษาตามแพทย์แผนปัจจุบันทั่วไป
ค่ะ
มีกายภาพไหมครับ
ก็มีค่ะ
ก็มีกายภาพแล้วตอนที่กินยาหมอแล้วก็กายภาพเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นบ้างไหมครับ
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
2 ปีนะโอเคเสร็จปุ๊บพี่ธรรมรัตน์ครับพี่ธรรมรัตน์นะแนะนำให้มาทานงาดำ
ค่ะ
วันละกี่เม็ดครับแม่ครับ
ดีขึ้น วันละ4 เม็ด
วันละ4 เม็ดเช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ดกินไป7
เช้าสองเย็นสอง
วันดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นยังไงครับคุณแม่ครับ
เท้ามันไม่หนักค่ะยกเท้าขึ้นได้
เริ่มยกเท้าขึ้นได้เริ่มยกเท้าขึ้นได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อยกขึ้นอย่างนี้เด็กโอเคนะยกขึ้นอย่างนี้โอเคนะฮะนั่นคือ7 วัน แล้วหลังจากนั้นก็กินต่อเนื่องเช้า2เย็น2เช้า2เย็น2ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือระยะเวลาประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงครับ
ก็ไปไหนมาไหนคนเดียวได้ค่ะ
นะ
ว้าว
พระเจ้า ถ้าคุณไม่มาเห็นกับตัวเองคุณเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่นี้เจ้าตัวมายืนยันด้วยตัวเองคุณแม่ครับช่วยเล่าความประทับใจให้ฟังเลยครับว่าหลังจากที่คนเราพอนอนติดเตียงมา2 ปีแล้วกลับมาใช้ชีวิตแบบนี้ได้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ
ดีใจมากไปแล้วเกิดใหม่นะคะ
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่
พวกเราคุณเคยได้ยินคำนี้บ่อยไหม ผมได้ยินคำนี้บ่อยมากเลยเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ นี่มันคือเกิดขึ้นกับคนที่เป็นสมาชิกของแซฟ888ทุกคนที่ได้มีโอกาสเอางาดำไปนำเสนอกับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ